โอเคค่ะพี่น้องเสร็จแล้วมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวค่ะมื้อนี้มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวป่นกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งที่เห็นอยู่ตั้งแต่ตอนต้นนั่นล่ะค่ะ กุ้งแต่ว่ามาดามหน่อยบ่กินดิบก็เลย อ่า อ่า นึ่งกุ้งก่อนแล้วก็เอามาตำค่ะพี่น้องเห็นบ่ ตำค่ะพี่น้อง ตำใส่พริกใส่ ไอ้ปลาปลาแดกแล้วก็ยำค่ะยำรวม เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ยำรวมลูกชิ้นหมูยอ เอ่อ เห็ดหูหนูดำ ปลาหมึกค่ะพี่น้องค่ะยำรวม มาค่ะมา มามาค่ะพี่น้องค่ะ มากินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้มีของแซ่บ อยู่บ้านว่างๆไปตก ปูตกกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ตกปูตกกุ้งได้ได้กุ้งมา ได้กุ้งมากำหนึ่ง ก็เลยเอามาตำ ตำค่ะพี่น้อง อืมตำกุ้งเด้อนี่ค่ะแต่ว่าบ่กินบ่กินดิบค่ะพี่น้องค่ะกินกุ้งกินกุ้ง นึ่งนึ่งกุ้ง อืม ตำพริกกระเทียมบีบมะนาว ใส่น้ำปลาแดก ลงไปค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครั้งแรกในชีวิตที่มาอยู่ประเทศสวีเดน เอากุ้งมาเฮ็ดป่น เฮ็ดสองอย่างค่ะพี่น้องมื้อนี้ อยู่ว่าง ว่างๆอยากกิน อยากกินยำ ก็เลยมาเฮ็ด บ่มีผักดอกค่ะพี่น้อง อยู่บ้านบ่ได้ไปตลาดบ่ได้ไปห้าง ไม่มีผัก เอาของกินเท่าที่มี ทำยังไง มาเด้อพี่น้องเด้อ ป่นกุ้งป่นลาบกุ้งป่นกุ้งใส่ข้าวคั่วนำค่ะ ใส่ข้าวคั่วนำ กุ้งประเทศสวีเดน กุ้งฝอยค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งฝอยไปตกเอง ไปตกปูแหละ แต่ว่าถ้าเอาหอยไปหย่อนลง กุ้งมันก็มาว่นกินค่ะพี่น้องก็เลยเอาตะข่ายตัก เอาตะข่ายตักแล้วมันก็ได้มีแต่โตมีแต่โตงามๆใสๆ แต่ว่าบ่กินดิบค่ะ มาดามหน่อยบ่กินดิบ ก็เลยเอาขั่วก่อนค่ะ ขั่วแบบหนึ่ง หนึ่งแบบขั่ว ขั่วแล้วก็ตำใส่น้ำปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็บีบบักนาว แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องครั้งแรกคือกัน ครั้งแรกคือกันที่ได้กิน นอกบ้าน ตอนนี้สิหกโมงแลง แดดยังเปรี้ยงอยู่ แต่ว่ามันเย็นค่ะพี่น้อง อากาศเย็นเย็น เมื่อวานนี่ฝนตก มื้อนี้แดดออก อยู่บ้านบ่มีเวียกบ่มีงานแล้วค่ะพี่น้อง หาแต่ของกิน แซ่บคัก ตำกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ตำกุ้ง อยากมีผักอ่ะ ผักกินกับป่นกุ้งอะนะคะพี่น้อง ผักบ้านเรา ผักสะระแหน่ ผักแพรว ผัก ต่างๆเนาะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ มันก็คือลาบกุ้งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้สด ใส่พริก ข้าวคั่ว แต่ว่าใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้านำ รสชาติโอเคเลย ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ หมูยออ่า จะขายอยู่ร้านเอเชียนนะคะพี่น้องหมูยอทางใหญ่เอาให้เบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปแล้วล่ะอยู่ต้นคลิปอ่ะ น่าจะเป็นของ น่าจะเป็นของเวียดนามแต่ว่ารสชาติโอเคเลยค่ะพี่น้อง รสชาติโอเค ห่อใหญ่ๆ ห่อหนึ่งก็ห้า สี่ยี่สิบห่อหนึ่งห่อหนึ่งก็บ่ใหญ่เท่าใดหรอก สองร้อย เอามาตัด ยำใส่เห็ดหูหนูดำนำค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ซอสพริก ใส่ซอสพริก เห็ดหูหนูดำ ปลาหมึก ลูกชิ้นปลา เน้นหมูยอค่ะพี่น้องค่ะ ใส่วุ้นเส้นนำนิดหนึ่ง มีวุ้นเส้นนิดหนึ่ง หนาวอากาศเย็นอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า มานั่งกินได้บรรยากาศ นอกบ้าน ขาดแต่ผักค่ะพี่น้องขามันบ่มี ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ของทุกอย่างเป็นของแช่แข็งค่ะพี่น้องค่ะปลาหมึกอิหยังก็ตามนี่บ่มีของสดให้กินหรอกค่ะบ่มีกุ้งบ่มีหยังหรอกแต่ว่าต้องเป็นแช่แข็งเท่านั้น ก็พอได้ พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่พูดถึงหมูยอเด้อพี่น้องเด้อ คือรสชาติบ้านเฮาล่ะ โอเคอยู่ห่อกลมๆอย่างที่เห็นอยู่ต้นคลิปนั่นล่ะค่ะหมูยอ ถือว่าถือว่ารสชาติโอเคอยู่ค่ะ รสชาติคือบ้านเฮาเลย น่าจะเป็นหมูยอเวียดนามล่ะค่ะ ขายในร้านเอเชีย เห็ดหูหนูดำ แบบที่เขาหั่นฝอยๆแล้วนะคะ ตากแห้งอะ ซื้อมาแช่น้ำเอา แซ่บๆค่ะพี่น้อง อากาศเย็น เย็นค่ะ มีแดดอยู่อากาศเย็น โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กินได้ส่ำนี้ล่ะ อยากกินปานใดก็กินได้บ่หลายหรอกค่ะพี่น้อง ควบคุมโรคอยู่ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ